หนูไม่ไหวแล้วพี่เนี่ยไป
มันจะบินแล้วนะไอ้คำพวกนี้พวกกูต้องพูด มันไม่ใช่มือ
คือพี่ต้องเข้าใจว่าหนูครั้งแรกไง แล้วหนูตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นอาชีพในฝันไงตอนเด็กแม่บอกว่านี่เป็นครูนะเป็นหมอนะหนูไม่อยากเป็น
จริงป่ะ
หนูอยากเป็นกะหรี่กะหรี่กะหรี่
คนนี้เหรอ
ทำมือแตะๆหน่อย เห็นป่ะบอกไม่ชอบแต่ท่าทางมันใช่
เดี๋ยวก่อนนะคนนี้เหรอตรงปกป่ะเนี่ย
ยิ่งกว่าตรงปกอีกครับ
เนี่ยเหรอ
นี่นะฮะ
ไอ้มึงพี่ต้องตักไปเถอะคุยเถอะพี่ไม่ไหวแล้ว
ได้ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวตักไป survey ก่อนนะครับ
คุยก่อน
นะครับจ้าได้ครับ
พี่ครับพี่2-1ได้นะ
เดี๋ยวนะ 2-1คือ
ก็2 รุม 1ได้พี่หนูไม่ติดค่ะ
2-1แปลกๆชื่ออะไรครับผม
หนูชื่อเฟิร์สพี่สมัยก่อนหนูทำงานบอลแต่ว่าตอนนี้ไม่ทำแล้วพี่แต่มาเป็นกะหรี่ค่ะ
คุยก่อน อย่าไปกล้าเข้าคุยก่อน
เด็กมันแรงว่ะจ้า
คุยก่อนเท่าไหร่
โอ้โหแล้ว น้องทำมานานยังครับเนี่ยสายนี้
ทำมาวันนี้วันแรกเลยพี่ นี่พี่รู้ไหมเนี่ยอาชีพเนี้ยหนูทำวันแรกเป็นความฝันหนูเลยนะใช่
วันนี้วันแรกแล้วเป็น
ใช่ถ้าพี่ไปกับหนู2-1อ่ะคือความฝันหนูแบบว่าเป็นความจริงนะพี่
แสดงวันนี้พวกพี่นี่ถ้าไปกับหนูแสดงว่าพี่ตัดริบบิ้นหนูเลยใช่ไหม
ใช่พี่มันคือความฝันหนูเลยกับความฝันหนูโตมาอยากเป็นกะหรี่พี่
ไอ้ตั๊กตังพอเปล่า
มีเช็คปัญหา
2,500พี่หนูให้2 คนเลย 2,500ใช่พี่ 2,500นี่ หนู feel เมียเลยนะพี่
2,500 feel เมีย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะไม่เคยได้ยินอ่ะมีแต่ feel แฟน
ใช่ฮะ
และไอ้ feel เมียมันเป็นไงลูก
ก็นี่ feel เมียหนูทำให้ดูนะ
เป็นยังไง feel เมีย
ไอ้หนุ่ยวันวันมึงนั่งไลฟ์สดแดกไปอย่างนี้มาทำเหี้ยอะไรเลยกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอ้วนเป็นหมูหมดแล้วมึงอ่ะงานการหาทำบ้างเอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่บ้านบ้างมึงอ่ะโอ้ไม่ทำเหี้ยแดกอย่างเดียวแดกอย่างเดียวแดกอย่างเดียวมึงดูมึงสิเนี่ยสภาพอ่ะ
ไอ้ตั๊ก ไม่เอาแล้ว
ไม่พี่หนูล้อเล่น
ขอ feel แฟนก็พอ
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่นหยอกพี่หยอก
โอ้โห feel เมียโคตรดุ
ล้อเล่น
แต่ก็ติดตลกอาจารย์
เฮ้ยติดตลกอีสัตว์รู้อารมณ์กูเปล่า
หนูหลอกเล่นพี่
เล่นนะหยอกเล่น
หนูหยอกเล่นหนูเป็นคนอารมณ์ดีไงพี่
น้องแต่ว่า
คือสองคนได้
คือโดยปกตินะพี่นะหนูจะค่อนข้างรับที่แบบประมาณแบบสักประมาณ 53 up อะพี่ ใช่แต่ว่าถ้าของพี่ไม่เป็นไรค่ะยังไงก็เอามัดรวมกันมา